ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารเนาะวันอังคารที่ 14 ช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็จะทำการจัดส่ง ออเดอร์ลูกค้านะครับ ผม ก็พยายามเร่งให้ทุกคนแล้วครับ ตอนนี้ งานตัดเรียบร้อยแล้ว เหลืองานพับ เพราะตอนนี้ที่โรงงานเนี่ย เครื่องพับเสีย ต้องรอซ่อม แต่น่าจะไม่เกินวันสองวันนี้ น่าจะซ่อมเสร็จแล้วก็จะพับงานออกมาเนาะคือตอนนี้งานมาเลยช้าด้วย แล้วก็ติดงานทั้งเรื่องงานโปรเจกต์ด้วยเนาะ แต่ก็พยายามไล่ให้ ออกไปให้เร็วที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ตัดพับทำสีแค่นั้นเอง ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น ก็วันนี้ได้ส่งก็ เนี่ยครับ ชุดกันแข้ง ที่เห็นนะครับ ลงใต้ทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้ ลงใต้ทั้งหมดเลยครับ ระนอง สุราษฎร์หาดใหญ่ โอ้ นราธิวาสภูเก็ต เนี่ยครับ มา ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทางใต้ทุกท่านนะครับ ทุกจังหวัดที่สนับสนุน ผลงาน Ranger Korat โอ้โห เป็น FC กันนะครับ อยู่ที่ใต้เนาะ ตัวกันแข็งตัวนี้ก็จะเป็นกันแข็งตัวทรงใหญ่เนาะทรงแบบคนที่แต่งแนวแบบ Tracker Scrambler พวกนี้ครับ แล้วก็มันจะป้องกันดินได้เยอะกว่าพวกทรงล่างพวกนี้เนาะก็แล้วแต่ทรงที่เราจะไปแต่งกันเนาะ custom กัน แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ทรงสั้นครับ ทรงสั้นก็แนวลุยๆเหมือนกันครับ ก็อยู่ที่ความชอบครับ บางคนไม่ชอบยาวบางคนไม่ชอบสั้นก็อยู่ที่เลือกนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาได้ใส่ได้ตั้งแต่ Royal Enfield พวก Inter พวก GT Bear 650 ใส่ได้หมดเลย เพราะว่าแต่ต้องแจ้งเราหน่อยครับ เพราะว่าไอตัวหูยึดจะต่างกันเนาะคุณใช้รุ่นไหน แจ้งเราได้ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ได้ทั้ง 3 รุ่นเลย ก็จะเป็นทรงสั้น นะถ้าแนวลุยสำหรับคนที่ชอบสายลุยนะครับ ไม่ผิดหวังครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ สวยงาม อยากได้แบบไหนสีแบบไหนแจ้งมาได้ครับ ส่วนตัวนี้เป็นกันแข็ง ก็ ใส่ได้ทั้งตัว Super Meteor 650 แล้วก็ Shotgun 650 ก็แจ้งเรามาครับว่าคุณใช้รุ่นไหนเนาะ สวยงามครับ ตัวนี้น้องใหม่ครับ น้องใหม่คลาสสิก 650 Twin แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบังโซ่นะครับสำหรับเจ้าแบร์650 ก็มีเป็นกัน บังโซ่ มิเนียมนะครับทำสี powder coat ก็ช่วงนี้ผมจะเน้นเป็น สี powder coat นะครับ ยังไม่มีเวลามานั่งเป็นแบบขัดปัดเงาไอ้ปัดด้าน ให้เนาะสีมิเนียมพวกนี้มัน เวลามันไม่มีจริงๆครับ ก็จะบอกลูกค้าว่าขอเป็นทำเป็นสีดำ powder coat ได้ไหมเพราะว่า เราไม่มีเวลาเนี้ยนะถ้าปัดอย่างเงี้ย หรือไอ้ใจอย่างเงี้ยผมเอาไปยิงทรายเลย ยิงทรายให้สีมันนวล อันเนี้ยคือสีมีเนียมเลยเนาะแต่ว่ามันไม่มีเวลาครับ ตอนนี้ไม่มีเวลาทำ ไม่ทันครับทำไม่ทันก็ตามคิวกัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น พนักพิงนะครับสำหรับ Super Meteor 650 นะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากได้เป็นแบบ rack หลังนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบมี rack หลังนะ ถ้าคุณไม่อยาก จะใช้ rack หลังเนี่ยก็ถอดพนักพิงตัวนี้ออกครับ วางพวกกระเป๋าพวกอะไรก็จะวางได้เยอะขึ้น แต่ถ้ามีคนซ้อนก็ใส่ตัวพนักพิง เนี่ยครับ ตัวพนักพิง ตรงรุ่น แต่ว่าไม่อยากได้พนักพิงก็สั่งเป็นแบบเฉพาะพนักพิง ไม่อยากได้ rack หลังเนี่ยเนาะสั่งเป็นพนักพิงอย่างเดียวก็ได้ เป็นตรงรุ่นของซูเปอร์เลย ก็
มันก็เบอร์40
วันนี้เดี๋ยวทำการ แพ็ค จัดส่งให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ยาวกว่านี้ต้อง40